พี่มัน
ฮะ
นั่นรถใครอ่ะ
เฮ้ย นั่นมันนายคนเถื่อนนี่ กล้ามาเหยียบจมูกฉันถึงในไร่เลยเหรอ แบบนี้มันต้องเจอกัน ก้อน
ครับ
ขับตรงไปเลยไม่ต้องหยุด
โอ้มันจะดีเหรอ
เอาดีสิตรงไปเลยลุย
โอ้โหลุยเลยไปเลย
จะเล่นไม้นี้ใช่ไหม ได้
หลบไปสิไปหลบไปไปหลบไปเลยหลบ หลบ แย่แล้วก่อนไปดูกันแล้วไป
ครับ
คนเถื่อน
ตายไปวันนี้
นายคนเถื่อน นายคนเถื่อนนายคนเถื่อน
อย่าบอกนะว่าหน้าเหมือนกันมันยังมาตายเหมือนกันที่นี่อีกอ่ะ
นายคนเถื่อนนายคนเถื่อนอย่าเป็นอะไรนะนายคนเถื่อน
เฮ้ย
แต่ยังได้ยินเสียงหัวใจเต้นอยู่เลยนะ
ก็ผมยังไม่ตาย
นี่
โอ๊ย
นายบ้าเหรอไงอะ ยังไม่ตายแล้วนอนนิ่งทำไมอะตกใจหมดเลยอะ
ตกใจ คิดว่าตัวเองฆ่าคนตายนะสิ
นายต่างหากอะทำไมไม่หลบไปล่ะเห็นรถวิ่งพุ่งเข้าหายังจะซิ่งรถเข้าใส่อีกอะคิดว่าตัวเองเก่งมาจากไหนฮะ
ดีแต่ว่าคนอื่น คำว่าขอโทษเนี่ย สะกดเป็นไหม
นี่นายว่าฉันเหรอ
จากใครบางคนที่เธอไม่ต้องสนใจ จากความห่วงใยที่มีให้เธอเท่านั้น ไม่ต้องรู้ที